อ่า นี้หน้าฝน หน้าฝนต้องระวังงูหางกระดิ่ง
Where? This where? Wow!
ไม่งูหางกระดิ่ง
เอชาตัวไปเอเอ
มันเป็นหน้าฝนเราก็ต้องระวังจะกัดเมีย ทีนี้เราก็ยังไม่อยากอยู่คนเดียว กลัวเมียตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหก อืม ถ้าเป็นคนอื่นก็ดีใจนะเนี่ย ที่ว่าได้ออกไปเที่ยวข้างนอก หรือว่างูกัดเมียตายเงี้ย แต่สำหรับลุงใหญ่ไม่ได้หรอกลุงใหญ่เป็นคนดี ใช่ไหม เป็นคนรักลูกรักเมีย ก็เลย ให้งูตายดีกว่าเมียตายนะ เนี่ยอ้ำเนี่ย อ่าไม่ไม่เออวะ ใส่พูดไม่จริงมันเลยไม่เออ ไม่เออ
หัวไม่ใช่เล็กนะ
งูอะไรอะ
ไม่รู้จัก
หางกระดิ่ง
เป็นหินมากแม่
สีเนี้ยงูหางกระดิ่งใน ในนวนิยาย ใหญ่กลัว เกือบเหยียบ นี่เดียวเหยียบ มืดไง ไม่ได้เปิดไฟหลังบ้านวันนี้ เดินมาน่ากลัวมาก เสียว ลุงใหญ่ก็ ไม่รู้จะทำไง อืมเกงหาย ก็เลยส่งให้มันไปเกิดใหม่ อันนี้ให้ไปเกิดเป็นไอ้นี่เลยนะ เป็น พญานกอินทรี นะ อย่าดูเยอะ ดูเยอะมันไม่ดี ดูเยอะเดี๋ยวโดนแฟนเพลงด่า ดูสมบัติหลวงใหญ่แล้วกัน โอพาเยซูผู้กู้วิญญาณ ที่ทรมานชำระในไฟ อย่าให้พ้นจากผิดบาปเลวไว้ และอยู่ภายในแห่งสุขสำราญ การทรมานเป็นการใช้โทษ นี่ลูกตัวเล็กน่ารัก ลูกตัวเล็กน่ารักมาก ลุงใหญ่ตอนหนุ่มๆก็น่ารักนี่ไง <laughs> ไปตอนหนุ่มไปอยู่กับชาวเขาด้วยนะ เห็นไหม ลุงใหญ่สูงไหม สูงร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนหนุ่มๆไปอยู่นี่ไปล่าสัตว์ นี่แต่งงานกับเจ๊ใหม่ๆได้ได้ปีเห็นไหมเจ๊ถือหน้าไม้อยู่นะ ไอ้เยดเจ๊แล้วก็ลุงใหญ่ลุงใหญ่ต้องก้มหน่อย ลุงใหญ่ตัวสูงมาก ไปดูอะไร ดูเจ๊จับปลา นี่ดูเจ๊จับปลา ลุงใหญ่เป็นจิ๊กโก๋ เจ๊เป็นคนเรียบร้อย รูปตอนแต่งงาน ตอนลุงใหญ่เป็นทหาร ทหารเรือเชื้อไทยใจแก้วกล้า เอาทราเป็นบ้าน เชี่ยวชาญชิงชัย ถนอมเกียรติทหารชาญวินัย มิยอมให้ใครมายำยี อืม โอเค คลิปนี้ เป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ ยามค่ำคืนแล้วกัน โอเคครับ กดไลค์ กดแชร์ ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมด แม้กระทั่งจะอาบน้ำยังได้สามนาที โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม มาโดยตลอด ไปไหนถือกล้องไปด้วย อุ้ยสี